สำหรับคนที่มีอาการเครียดนะคะ ถ้าเกิดมันรบกวนชีวิตประจำวันแล้วก็อยากให้มาพบแพทย์กันนะคะ ไม่ต้องอายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดยิ่งเราปล่อยระวิงเวลาไว้มันก็อาจจะทำให้โรคกำเริบมากขึ้นนะคะ ให้มาพบแพทย์เถอะค่ะ ไม่ต้องอายค่ะ จะได้รักษากินยาแล้วก็จะได้หายป่วยทำงานกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ค่ะ
เราคือ OIC อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
ผม
ะ พี่ชื่อต่ายนะ น้องๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
หนูชื่อวันใหม่ค่ะ
วันใหม่
ผมชื่อตินครับผม
น้องตีน
อยากจะรู้ว่าพี่ต่ายเป็นผู้พิการทางอะไรครับ
พี่เป็นป่วยเป็นโรคจิตเภท
ครับผม
น้องๆรู้จักกันไหมโรคจิตเภทมันเป็นยังไงเป็นยังไงคะเป็นยังไงบ้าง
รู้จักครับ อ๋อก็นี่เลยครับหูแว่วตาฝาดอะไรอย่างนี้ครับใช่ครับ
ประสาทหลอน
ก็จะมีหูแว่วประสาทหลอนอะไรเงี้ย พี่ก็ป่วยมาตั้งนานแล้ว20กว่าปีแล้ว
โอ้
ตั้งแต่สมัยที่พี่เรียนมหาลัยปีสองช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงสอบใช่ไหมแล้วพี่ก็อ่านหนังสือสอบไม่ทันพี่ก็เลยเครียดแล้วก็ประกอบกับนอนไม่หลับมาหลายวันประมาณ7วันพอถึงวันสอบใช่ไหมพี่ก็แบบบอกอาจารย์เลยว่าพี่แบบไม่สามารถสอบได้อะไรเงี้ยพี่นอนไม่หลับมันแบงค์ไปหมดเลยในหัวไม่มันไม่มีอะไรเลยที่แบบอ่านหนังสือไปเงี้ยพออย่างนั้นอาจารย์ก็เลยพาพี่ไปพบจิตแพทย์เพราะพี่นอนไม่หลับมาหลายวันแล้วก็เลยได้รับการรักษามาต่อเนื่องมาเนี่ยจ้ะ
พี่นอนไม่หลับ7 วันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วช่วง7 วันนี้พี่ทำอะไรบ้างอะครับมันเป็นยังไงครับพี่
พี่ก็เตรียมตัวอ่านหนังสือแต่ว่ามันก็ไม่เข้าหัวเลย
แล้วแบบพี่ได้กินข้าวได้ทานอะไรหรือเปล่าครับ
กินข้าวปกตินะ
อ๋อโอเคครับ
แล้วพี่ไม่ง่วงเหรอคะ
ไม่ง่วงเลยอ่ะมันนอนมันก็นอนไม่หลับอ่ะเพราะพี่กังวลเรื่องสอบเนี่ยแหละมันอ่านหนังสือ้ไม่ทันไงหนังสือมันแบบมีเยอะมากให้อ่านเนี่ย
โอ พี่เครียดวิชาอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
พี่เรียนเอกภาษาอังกฤษมันมีงานแบบนิยายงานเขียนบทความให้อ่านเยอะแยะมากมายเลยพี่อ่านไม่ทัน
โอ้ ภาษาอังกฤษผมก็เป็นตอนที่ผมต้องอันนี้ครับเตรียมสคริปต์เพื่อไปพูดหน้าห้องครับผมก็
present ใช่ไหม
ใช่ครับ present ผมก็ cannot sleep อะครับนอนไม่หลับเลยครับผม นอนแทบไม่หลับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
อุ้ยตื่นเต้นครับตอนยืนปากสั่นขาสั่นเลยฮะ
เออแล้วช่วงนั้นพี่ก็มีอาการหูแว่วแล้วด้วยนะก็คือได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้ว่ามาคุยกับพี่ตอนกลางคืนตอนที่พี่อ่านหนังสือเงี้ย
และพี่ไม่กลัวเหรอคะ
พี่ก็ไม่กลัวนะพี่ก็แบบรู้สึกเหมือนแบบมีคนมาคุยด้วยจริงๆมันแยกแยะไม่ออกมันคือเป็นเสียงแว่วอย่างเงี้ยแต่ทั้งที่แบบไม่มีใครมาคุยกับเราเงี้ยเราได้ยินเสียงของเราคนเดียวในหัว
แล้วตอนนั้นพี่อยู่บ้านคนเดียวหรือว่า
พี่อยู่หอพักของมหาลัยมหาลัยพี่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ
อ๋อแล้วเสียงที่ได้ยินเขา คุยเรื่องอะไรเหรอครับพอจะจำได้ไหมครับ
คุยเรื่องอะไรจำไม่ได้แล้วนะแต่แบบมันนานมากแล้วอะแต่แบบมาคุยกับเราเรื่อยๆเลยอะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ แล้วพอพี่ได้ยินแล้วพี่มีปฏิกิริยายังไงเหรอครับ
พี่ก็คุยกับเขาตอบไปเลย
อ๋อแล้วเสียงนั้นคือโต้ตอบกับพี่
ก็คุยกันเหมือนคุยกันแบบคุยกับน้องอย่างเงี้ยคุยกันโต้ตอบกันไปมา
เรื่อยใช่ไหมครับ อ๋อ
ตลอดทั้งคืนเลยค่ะไม่ได้หลับ
แล้วทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะพี่กินยาสม่ำเสมอหมอเขาก็บอกว่าพี่อ่ะเป็นโรคจิตเภทก็คือเขาก็จะถามว่ามีเสียงมาคุยใช่ไหมพี่ก็บอกว่าใช่รู้สึกว่าเรื่องของเราอ่ะเผยแพร่ไปตามโทรทัศน์ทีวีวิทยุใช่ไหมพี่ก็บอกว่าใช่อะไรเงี้ยแล้วพี่ก็บอกหมอบอกว่าพี่ก็เคยมีแบบเกิดอาการแบบหวาดระแวงผู้คนอะไรเงี้ย
หวาดระแวงแบบว่ายังไงมั่งคะ
ก็คือเหมือนกับว่าเราอะจะคิดว่าแบบคนทุกคนน่ะไม่ชอบเราหมดเลยอะค่ะเขาจะแบบมาทำร้ายเราหรือเปล่าเขาจะแบบแอบเมาส์เราหรือเปล่านินทาเราไม่ชอบเราหรือเปล่าเป็นอาการหวาดระแวงอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ผมก็เคยเป็นตอนนั้นที่คุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนเขาโต้ตอบกลับมาเพื่อนเขาแบบหน้าตึงหน้าแบบดูเครียดมากผมก็คิดเอ้ยเขาไม่ชอบเราหรือเปล่าเขาโอเคกับที่เราเบียวมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับผม
พี่ต่ายคิดว่าที่น้องเขาเล่าเมื่อกี้มันต่างกับอาการป่วยจริงๆยังไงอ่ะลองอธิบายน้องเขาหน่อย
อันนี้อาจจะยังไม่เยอะมากอะค่ะของพี่มันจะเป็นตลอดเวลาเลยตลอดแทบทุกคนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ อ๋อแทบทุกคน
ก็คือตอนนั้นพี่เรียนอยู่มหาลัยใช่ไหมพี่ก็จะเป็นกับเพื่อนที่คณะอาจารย์หรือว่าคนทั่วไปอะไรเงี้ยที่แบบพี่ออกไปเจอเขาอะไรเงี้ยพี่ก็จะเกิดอาการหวาดระแวงมันเป็นอาการของโรคจิตเภทเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเครียดเฉยๆหรือว่าป่วยแบบ พี่ต่ายแล้วคะ
ถ้าเกิดเครียดเฉยๆหนูอาจจะแบบไประบายความเครียดโดยการเล่นกีฬาไปเล่าให้พ่อแม่ฟังอะไรเงี้ยมันก็หายใช่ไหมคะลูก
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าของพี่เนี่ยมันไม่หายไงมันเป็นเรื้อรังแล้วมันมีอาการก็คือแบบหูแว่วประสาทหลอนมันก็ต้องปรึกษาแพทย์ให้แพทย์ช่วยรักษาแล้วก็กินยาสม่ำเสมอค่ะ
หาหมอแล้วก็ได้รับยาแล้วก็ทานยาแล้วตอนนี้ดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นแล้วค่ะก็ทานยาสม่ำเสมอ
โอ้ดีใจด้วยครับ
แล้วถ้าเกิด พี่ไม่ทานยาพี่ก็จะเป็นอาการเดิมเหรอคะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดทานยาเนี่ยต้องทานยาสม่ำเสมอถ้าเกิดเราหยุดยาเองไม่ได้นะอาการมันจะกลับมา
หยุดกินยาครั้งหนึ่งก็คือเป็นเลยเหรอคะ
ใช่ใช่
พี่เคยหยุดยาด้วยเหรอครับ
พี่เคยลืมกินยาวันหนึ่งเหมือนแบบเดินเข้าไปในห้องสมุดเหมือนมันจะร้องไห้แล้วว่ามันไม่ไหวแล้วมันก็แบบก็คืออาการมันเริ่มกลับมาแล้วก็เลยต้องห้ามหยุดยา กินยาอย่างสม่ำเสมอ
โอ้วันเดียวก็ขนาดนี้เลยนะครับ
ใช่ใช่
พี่ต่ายครับแล้วคิดว่าอาการที่พี่เป็นนอกจากความเครียดแล้วมีปัจจัยอื่นๆอีกหรือเปล่าครับ
อืมที่หนักที่สุดน่าจะเป็นความเครียดเรื่องการเรียนเนี่ยแหละความกดดันอะไรเงี้ยค่ะชีวิตในมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม
จะอยากให้มองเป็นเรื่องของความรุนแรงและระดับอะนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเห็นว่าคนคนนั้นเครียดแต่ว่ายังสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ ไม่ส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันมากนะก็อาจจะประเมินว่าอันนี้คืออยู่ในระดับภาวะเครียดที่เราสามารถพูดคุยหรือว่าอาจจะยังไม่ต้องทานยาก็ได้ แต่ถ้าเกิดเลยไประดับความรุนแรงเริ่มเพิ่มขึ้น ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติสุขเนาะแต่ทำงานไม่ได้หรือว่ากระทบกับทรัพย์สินตัวเอง กระทบกับผู้อื่น อันเนี้ยเริ่มประเมินแล้วว่าน่าจะต้องได้รับการรักษาด้วยยาหรือว่าเข้าพบจิตแพทย์นะคะ ให้ประเมินตามความรุนแรงอะค่ะว่าเขาต้องได้รับการช่วยเหลือระดับไหนค่ะ
แล้วตอนที่พี่ป่วยหนักๆมีผล อะไรบ้างคะ
ช่วงนั้นพี่ก็ admit ด้วยที่โรงพยาบาล7วันนะนะการเรียนก็ขาดตอนไปพอพี่กลับไปเรียนอีกทีอะยาจิตเวชมันส่งผลกระทบต่อความมีสมาธิในของเราอะตอนที่พี่เรียนในห้องอะพี่ไม่มีสมาธิเลยพี่ไม่เข้าใจเลยพี่จำอะไรไม่ได้เลยแล้วพี่ทำยังไงพี่ก็ให้เพื่อนอะช่วยติวให้ตอนก่อนสอบหรือไม่อาจารย์ก็ช่วยติวพี่ก็เลยเรียนรอดมาได้ แล้วก็เรื่องสำหรับครอบครัวเนี่ยเขาก็เข้าใจอะนะว่าพี่ป่วยเป็นโรคจิตเวชอย่างเงี้ยเขาก็เออบินมาเยี่ยมที่เชียงใหม่อะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วก็พอปิดเทอมก็ไปอยู่ที่บ้านที่บ้านก็ดูแลอย่างดีที่บ้านเข้าใจ
แล้วปัจจุบันนี่คือยังอยู่กับครอบครัวอยู่ไหมคะ
ค่ะยังอยู่กับครอบครัวแล้วก็พี่ก็โชคดีที่เพื่อนๆเขาก็เข้าใจเขาก็แบบไม่บูลลี่อะไรเงี้ยเขาก็แบบช่วยเหลือกันคนรอบข้างเขาก็เป็นห่วงเป็นใยดีอะนะคะไม่มีใครบูลลี่หรือว่าแอบนินทาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
อืม
<laughs> เขาก็แบบปกติอะค่ะเขาก็ไม่ได้แบบ รังเกียจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบช่วยเหลือกันดีค่ะ
แล้วคนใกล้ตัวหรือว่าครอบครัวมีส่วนยังไงบ้างที่ทำให้อาการของพี่ต่ายดีขึ้นครับ
ก็มีส่วนอย่างมากเลยค่ะก็คือแบบจะมาช่วยรับฟังเราระบายความเครียดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยให้ความรักความอบอุ่นดูแลอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้อาการดีขึ้น
แล้วเรามีวิธีสังเกตแบบคนรอบข้างไหมครับว่าเขามีอาการผิดปกติอย่างไร
ก็อย่างของพี่เนี่ยนะมันมีอาการหูแว่วใช่ไหมพี่ก็จะเริ่มพูดคนเดียวอันนี้ก็เริ่มจับสังเกตได้ละพี่อาจจะแบบเริ่มหวาดระแวงกลัวคนรอบข้างมีอารมณ์กลัวกลัวอะไรมากๆขึ้นมาอะไรเงี้ยหรือเห็นเพื่อนพี่บางคนเขาก็จะแบบย้ำคิดย้ำทำอ่ะเวลาชอบล้างมือกลัวสิ่งสกปรกมากๆอะไรเงี้ยบางคนก็ละเลยสุขอนามัยไม่ยอมอาบน้ำอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วถ้าบางคนที่เขาไม่กล้าพูดนี้เรามีวิธีสังเกตไหมครับ
เราก็ต้องคอยสังเกตเพื่อนๆ อย่างบางคนแบบนอนไม่หลับหลายๆคืนอย่างเงี้ยเราก็แบบเออลองไปถามเขาดูเออเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
เสียงที่มีคนมาคุยกับพี่นี่เป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
โอ้โห
เป็นมีทั้งเสียงผู้หญิงและผู้ชายเลยค่ะ
สองคนเลยเหรอคะ
ใช่ใช่
แล้วมันเป็นเสียงแบบว่าทีละคนพูดหรือว่าแบบ
ทีละคนพูดก็พูดคุยโต้ตอบกัน
ก็คือมีแค่สองคนใช่ไหมคะ แล้วยานี่พี่ต้องกินทุกมื้อไหมคะ
ที่กินเฉพาะตอนก่อนนอน5 เม็ดเพราะว่ายาเนี่ยมันจะทำให้ช่วยให้นอนหลับ
ยามีผลข้างเคียงยังไงบ้างคะ
ผลข้างเคียงของยาโรคจิตเวชก็คือจะทำให้อ้วนอ้วนขึ้นน้ำหนักมากขึ้นแล้วก็ทำให้ง่วงนอนเห็นบางคนเขาก็มีน้ำลายยืดออกมาอะไรเงี้ยบางคนก็เดินตัวแข็งก็มี
อ๋อ
หมายถึงมันแล้วแต่คนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วแต่ยา
หมายถึงว่ากินยาตัวเดียวกันแต่พี่อาจจะไม่เป็นก็ได้อย่างนี้
แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พี่เคยเจอคนใกล้ตัวที่มีอาการแบบพี่ต่ายไหมคะ
ก็เคยเจอเพื่อนพี่สองคนที่เป็นเหมือนคล้ายๆพี่แต่ว่าเป็นโรคเพื่อนพี่คนหนึงเป็นไบโพล่าก็จะมีอาการก็คือเป็นขั้ว
หืม
mania ใช่ไหมเขาก็จะแบบเจ้าโปรเจกต์อยากทำนู่นทำนี่มีความคิดในหัวเยอะมากแล้วอีกขั้วหนึ่งก็เป็นซึมเศร้าก็สลับกันไปแล้วอีกคนหนึ่งก็เป็น burnout ก็คือเหมือนกับว่าเขาแบบทำงานหนักแล้วแบบสักพักหนึ่งเขาก็เครียดมากไม่อยากทำงานอีกแล้วหมดแรงหมดพลังอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วคือเพื่อนของพี่ต่ายสองคนนั้นก็คือใช้ชีวิตปกติแบบพี่ต่ายเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเขาก็ไปพบแพทย์เหมือนกันไปหาหมอแล้วก็กินยา ตอนนี้ก็กลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้ว
ค่ะ
เคยมีคนรอบข้างเข้าใจพี่ต่ายผิดไหมครับว่าแบบเฮ้ยแค่เครียดเฉยๆนะไม่ได้ป่วยนะอะไรอย่างงี้ครับ
มีบ้างเหมือนกันที่แบบอาจจะคิดว่าแบบ เออไม่ได้เป็นอะไรมากหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะออกกำลังกายก็หายมั้งหรือว่าไปนั่งสมาธิแค่นี้ก็หายหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วปัจจุบันเขาเข้าใจพี่ต่ายหรือยังคะ
พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเขาเข้า
อ้าว
ใจหรือยังแต่ว่า
เรียบร้อย
น่าจะเข้าใจบ้างมากขึ้นแล้วล่ะ
เข้าใจแล้ว
ทำไมพี่ต่ายคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจมากขึ้นอ่ะ
เพราะว่าเรื่องโรคทางจิตนี้มันก็แบบมีการให้ข้อมูลข่าวสารมากขึ้นค่ะคนก็เข้าใจข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ่าโอเคครับ
สำหรับคนที่มีอาการเครียดนะคะถ้าเกิดมันรบกวนชีวิตประจำวันแล้วก็อยากให้มาพบแพทย์กันนะคะไม่ต้องอายนะคะเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งเราปล่อยระวิงเวลาไว้มันก็อาจจะทำให้โรคกำเริบมากขึ้นนะคะให้มาพบแพทย์เถอะค่ะไม่ต้องอายค่ะจะได้รักษากินยาแล้วก็จะได้หายป่วยทำงานกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ค่ะ
อันนี้ต้องศึกษาพฤติกรรมเนาะว่าถ้าเราอยู่คนคนหนึ่งคนคนนั้นน่ะเป็นเพื่อนเราแล้วก็เขาไม่เคยมีอะไรไม่เคยมีอารมณ์รุนแรงไม่เคยพูดจาไม่ดีแต่อยู่อาทิตย์สองอาทิตย์เขามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปหงุดหงิดโมโหง่ายขี้บ่นเราต้องเริ่มดูแล้วว่าพฤติกรรมอันนี้มันเกิดขึ้นเพราะหนึ่งเรื่องของการทำงานไหมหรือเป็นเพราะอะไรที่มันทำกระตุ้นให้เพื่อนของเราคนนี้เกิดพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ในช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงมันมีอารมณ์ที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นให้ตระหนักไว้เลยว่า เพื่อนเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของทางด้านความคิดหรือเรียกว่าเรื่องสุขภาพ ซึ่งพวกเราส่วนใหญ่จะเรียกว่าภาวะซึมเศร้าที่จะเข้ามา ถ้าเรารู้สังเกตแบบนี้ค่ะ ควรจะปรึกษาคนที่มีประสบการณ์คนที่มีความรู้ เพราะว่าคนที่เป็นช่วงนี้ยังไม่ได้บอกว่าเป็นผู้ป่วยนะ แค่อยู่ในขั้นอาการของกลุ่มเสี่ยงที่เขาสามารถขอคำแนะนำแล้วเราก็บอกเขาปฏิบัติตาม ก็ไม่จำเป็นต้องกินยา เว้นแต่ว่าถ้าแบบมีอาการที่แบบ ยังไม่หาย4 เดือน 3 เดือนก็ยังเป็นอยู่ อันนี้ก็แพทย์อาจจะมีเรื่องของการแนะนำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องของการที่เกิดภาวะที่กลุ่มเสี่ยงแบบนี้ต้องบอกว่าจิตแพทย์หรือพวกนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์ที่ช่วยได้ แพทย์ทั่วไปก็จะไม่มีประสบการณ์ด้านนี้ค่ะจะแยกว่าคนไหนคนป่วยคนไหนภาวะเครียด ถ้าคนป่วยทางจิตเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของการไปพบแพทย์อยู่แล้ว แต่คนที่ยังไม่เป็นผู้ป่วยที่มีภาวะเครียด ซึ่งอาจจะเป็นรายใหม่ที่เรายังไม่เคยคุ้นเคย อันนี้อย่างที่บอกจากพฤติกรรมที่เราสังเกตเขาดูอะค่ะ ว่าเริ่มมีซึมเศร้า เริ่มคิดมาก เริ่มบอกใครแล้วไม่มีคนฟัง แล้วก็เรื่องของอารมณ์ ถ้าคนแบบคนเป็นคนเรียบร้อย ไม่เคยแบบโมโหใครอยู่ๆแบบเกรี้ยวกราดใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมหงุดหงิดบ่อยๆ ติดต่อกัน พฤติกรรมพวกนี้แหละค่ะที่เราควรจะต้องแบบเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เพราะว่าถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับเขาเนี่ยพฤติกรรมพวกนี้มันจะรุนแรงเพิ่มมากขึ้น คนพวกนี้ไม่ช้าก็อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มหนึ่งค่ะ แล้วโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ยาเสพติดระบาดเนาะมันก็หลายอย่างก็ต้องดูว่าป่วยเนี่ยเพราะป่วยเพราะจากอาการของโรค หรือพฤติกรรมที่เสี่ยงเนี่ยเกิดจากเรื่องการเสพยา เราก็ต้องแยกแยะให้ออก เพราะว่าคนพิการตอนนี้คนก็ประมาณการว่าที่ป่วยคลุ้มคลั่งทำร้ายคนอื่นเป็นโรคจิตหมดจริงๆแล้วเขาเกิดจากสาเหตุของยาเสพติด เคสพวกนี้จะส่งให้จิตแพทย์ไม่ได้นะคะ ต้องไปรักษาเรื่องของทางกายเรื่องของยาเสพติดก่อน
Let's get it! Woo!
อีกนานไหม
สองคนนั้นเหมือนจะรำอ่ะตั้งวงแล้ว
<laughs>
เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย
เย้ Let's go!
สนุกดีค่ะคลายเครียดผ่อนคลายค่ะ
จริงๆการเต้นแบบนี้ช่วยไหม
ช่วยได้มากเลยนะคะช่วยทำให้เราผ่อนคลายความเครียดค่ะทำให้เราได้เพลิดเพลินได้ออกกำลังกายเต็มที่อะค่ะ
ปกติพี่มีออกกำลังกายอะไรบ้างครับ
ออกกำลังกายก็คือไปเดินไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะ
เดินจากไทยไปญี่ปุ่น
เดินเดิน ไม่ใช่ค่ะ เดินเป็นสนามกีฬาแถวบ้านนะคะเดินรอบสนาม
ทำไมถึงแค่เดินอ่ะพี่ไม่วิ่งหรอ
เจ็บเข่าด้วยค่ะน้ำหนักมันยังมากอยู่ก็ยังวิ่งไม่ไหวก็เดินก่อน
อ๋อ วันนี้ได้คุยกับน้องๆกลุ่มเมื่อกี้ไปเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดีค่ะน้องๆน่ารักทุกคนเลย
ก็สนุกดีค่ะ สนุกแบบว่าคนนู้นก็เต้นคนนี้ก็เต้นแบบเต้นพร้อมกันอย่างนี้มันก็ตลกดี
ตลกตลกตลกหรือสนุกมากกว่า
ตลกพี่ติ๋ม ทั้งตลกทั้งสนุกเลยค่ะ
โอเคคุยกับพี่ต่ายเมื่อกี้ได้ความรู้อะไรมาบ้าง
ได้ความรู้แบบว่าถ้าเราเป็น โรค หรือป่วย แบบพี่ต่ายนี่ก็เราก็จะรู้ว่าอาการมันเป็นยังไง
แล้วเราควรจะทำยังไงถ้ามีอาการแบบนั้น
ไปหาหมอค่ะ ก็ แนะนำเพื่อนให้ไปหาหมอ อาการจะได้ไม่หนักค่ะ
ถ้าเพื่อนบอกว่า ไม่ไป
หนูก็ลากเพื่อนไปเลยค่ะ
หนูจะไปบอก อืม
หรือไม่ก็ไปบอกพ่อแม่เขาก่อนค่ะ ก่อนที่จะลากเขาไป
ยังไงยืนยันจะลากไป
จะลากไปก็คือลากไปกับพื้นเลยค่ะ
อุ๊ย โหดแท้วันใหม่เคยเครียดเรื่องอะไรบ้างไหม
เคยเครียด เรื่องทำโจทย์คณิตไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่ไม่เก่งคณิต
แล้วหนูแก้ไขปัญหายังไงคะปัญหานี้ทำยังไงไขต่อไหม
หนูก็ เรียกเพื่อนคนนั้นมาช่วยที บางทีก็เรียกครู ถามว่าโจทย์นี้ทำยังไง
แล้วเวลาหนูสอบพ่อแม่เขาซีเรียสกับคะแนนสอบหนูไหมคะ
ไม่ค่ะ
พ่อแม่ไม่สน
ไม่รู้ค่ะ
ยังไงก็ได้ใช่ไหม
หนูไม่รู้
หนูไม่รู้ หรือว่าหนูไม่บอกพ่อแม่
หนูไม่รู้ค่ะ
อ๋อแต่ไม่มีปัญหานี้นะ ไม่มีปัญหาเนาะ โอเคสมมุติว่าถ้าเห็นคุณพ่อท่าทางเครียดเครียดเงียบๆนั่งคนเดียวหนูจะทำยังไงคะ
ค่ะ หนูก็จะให้เขามานั่งหน้าทีวีแล้วก็เปิดทีวีให้เขาดูค่ะ
เปิดรายการอะไร
OIC ค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เคยครับบ่อยครั้งด้วยครับน่าจะเรื่องงานหลักๆเลยครับเพราะว่าแม่ก็มาบ่นให้ผมฟังทุกครั้งเลยครับส่วนพ่อก็เดินหัวร้อนมาเฮ้ยเครียดมากเลยลูก
แล้วเวลาเราเห็นคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างนั้นเราทำยังไงบ้างครับ
ผมก็จะบอกแม่ว่าทำให้มันจบๆแม่ไม่เป็นไรเราทำเพื่อหาตังค์ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่มีตังค์ส่วนถ้าเป็นพ่อผมก็จะ พ่อใจเย็นอย่าร้อนนึกถึงสิ่งที่ทำให้มีความสุขไว้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เรื่องที่ผม เผลอไปลงคลิปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นครับแล้วมันส่งผลต่อผมมาก
แล้วตินจัดการกับสถานการณ์นั้นยังไงอะครับ
อย่างแรกก็ไปลบคลิปนั้นออกแล้วก็ไปคุยกับเขาไปทำปรับความเข้าใจกันใหม่ครับว่าผมไม่ได้เจตนาอย่างนั้น
แล้วแบบตอนนี้โอเคแหละ
ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ
<laughs> เคยเจอเพื่อนที่แบบเครียดมากๆมาปรึกษาเรามีไหม
ถ้าเครียดมากๆไม่เคยครับแต่ว่าถ้าแบบปรึกษาเรื่อง ชีวิตประจำวันนี้เคยครับเราโดนบุลลีทำไงดีอะไรเงี้ยผมก็บอกคำโต้กลับเด็ดๆให้เขาอะครับผมคิดว่าสิ่งที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับผู้พิการนะครับก็คือเรื่องที่เขาจะไปทำร้ายคนอื่นครับ คือเขาไม่ได้มีเจตนาจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าเขาอาจจะหูแว่วหรือประสาทหลอนไปเองครับทำให้เขารู้สึกกระวนกระวายแล้วก็ anxiety ด้วยครับมีภาวะ anxious ครับอยากให้คนมองใหม่ว่า เขาก็เป็นคนเหมือนเราเขาไม่ได้เป็นคนอันตรายแล้วก็ไม่ได้ ตั้งใจจะสร้างความเดือดร้อนให้ใครครับผมใช่ครับ
Oh I see อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง